สวัสดีค่ะ ฟักทองจาก thaiorix Leasing นะคะ วันนี้เราพาทุกคนมางาน Motor Show สองพันยี่สิบห้า ค่ะ จะมีรถยนต์รุ่นไหนที่เปิดตัวใหม่และก็น่าสนใจบ้าง เดี๋ยวเราพาไปดูกันเลยค่ะ
เริ่มต้นด้วยรถจากแบรนด์ จี เอ ซี Aion ยู ที รถไฟฟ้า ห้า ที่นั่ง มาพร้อมรุ่น Standard และรุ่นพรีเมียม
จอแสดงผลมีแสดงแบตเตอรี่ด้วยนะคะ
และอีกรุ่นรถตู้ เอ็ม พี วี เจ็ด ที่นั่ง Aion เอ็ม แปด Plug-in Hybrid มาพร้อมความสะดวกสบายภายในกว้างขวาง ถัดมาแบรนด์ฉางอัน Deepal เอส ศูนย์ ห้า เอส ยู วี ห้า ที่นั่ง มาทางรุ่นไฟฟ้าล้วนและ อาร์ อี อี วี มาทางฝั่งรถญี่ปุ่นกันบ้างกับแบรนด์นิสสัน เปิดตัว Nissan Serena e-Power ซี ยี่สิบแปด
มาพร้อมกับระบบเกียร์แบบปุ่มกด
ชูจุดเด่นด้วยเครื่องยนต์ e-Power ช่วยประหยัดพลังงาน ส่วนแบรนด์ Mitsubishi ก็ไม่แพ้กัน Mitsubishi X-Force ขุมพลัง Full Hybrid Generation ใหม่ เจ็ด โหมดการขับขี่ไปได้ทุกสภาพถนน ไปกันต่อกับแบรนด์ เอ็ม จี เอ็ม จี ไอ เอ็ม ซิกซ์ รถยนต์ไฟฟ้าอเนกประสงค์ ห้า ที่นั่ง ในรุ่น Performance มี Quick Charge จาก สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลาไม่เกิน ยี่สิบ นาทีเท่านั้นเอง และ เอ็ม จี เอส ไฟว์ อี วี มาพร้อมกับการรับประกันแบตเตอรี่ มอเตอร์ขับเคลื่อน และชุดควบคุมมอเตอร์แบบ Lifetime Warranty และสุดท้าย เจ คู เซเว่น เอส เอช เอส จากแบรนด์ Omoda and Jaecoo มาพร้อมระบบ Super Hybrid System วิ่งได้ไกล หนึ่งพันสามร้อย กิโลเมตร ใครที่ชอบดูดาวหรือรับลมก็เปิดซันรูฟได้ด้วย
และทั้งหมดนี้นะคะ คือรถที่น่าสนใจภายในงาน Motor Show สองพันยี่สิบห้า ค่ะสำหรับเจ้าของธุรกิจท่านใดที่สนใจการทำ leasing นะคะ thaiorix ยินดีให้บริการค่ะ หากสนใจสามารถติดต่อเพิ่มเติมได้ทางเพจ Facebook thaiorix Leasing ได้เลยนะคะ